อื้อหือ น้ำฝนส้มตำแซ่บนัวถนนวิทยุนะคะทุกคน ฟ้าแลบแป๊บๆอู้สีส้มตำไม่แย่นะจ๊ะ ตับปิ้ง อืม อร่อย อืม อือหือ เลิศ อือหือ กินกากหมูก่อน ลองชิมส้มตำร้านนี้ดูนะคะว่า จะผ่านหรือเปล่า อืม อืม เห็นสีอย่างนี้เผ็ด อืม คุณพี่ใช้พริกอะไรก่อน คือแต๊กไม่ได้บอกเขานะทุกคน ว่าให้เอาพริกกี่เม็ด เพราะร้านนี้สั่งครั้งแรกเพิ่งรู้จักกัน จะเอาความเผ็ดร้านไปก่อน เฮ้ยเผ็ดอยู่นะ อืม